เอาอะไรต่อเอาอะไรต่อ
มีอะไรต่อมีอะไรต่อไหม
มีนี่ชุดโซ่สเตอร์ค่ะ เปิดโปรไปโอ้โหลูกค้ารับยอดแทบไม่ทันนะคะ ใครยังไม่สั่งสั่งได้เลย ตอนนี้ของเข้ามาใหม่ ๆ แล้วนะคะ มีของพร้อมส่งแน่นอน นี่เดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้เป็นชุดโซ่สเตอร์ครบเซ็ตครบชุดนะ นี่งานแพ็กเกจกล่องสวยๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนลูกค้าได้ครบเซ็ตเลยได้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่นะคะ ไม่ต้องซื้อแยก โอ้ นี่นะคะผมมาใครที่ขับเวฟ110i 125 ใช้ได้ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้ายกเว้นตัวไฟหน้า LED นะ
เดี๋ยวให้ดูเหรอ
ใช่ นี่ไม่อยากให้พลาดค่ะทุกคนนะคะ ของดี มีน้อยนะคะผม นี่ ล็อตหลังปีใหม่มาแล้ว ใครจะเป็นเจ้าของ ว้า
ว้าว
ว นี่ดูแค่โซ่ก็คุ้มแล้วดูดิ
โอ้
นี่ได้โซ่หนึ่งเส้นนะคะ สเตอร์หน้าหนาๆแบบนี้นะ แล้วก็นี่เลย สเตอร์หลังครับผมนะคะสามชิ้นแบบนี้สเตอร์หน้า สเตอร์หลัง
ขอราคาส่งฟรีเลย
แล้วก็โซ่นะคะผมนะ มี 110i นะคะ 125 ทุกรุ่นยกเว้น LED MSX เวฟ100 SU Box เวฟ100ตัวเก่า ดีมตัวเก่าลูกค้า ใครที่สนใจเซ็ต3ชิ้นแบบนี้ เอาโปรโมชั่นจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเอาไม่เอา
เอา
เอาจัดมา ทุกคนเอาไปเซ็ตละ 200 เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย 219 บาทจัดส่งให้ฟรีจ้า นี่เลย เซตนี้เลยครับผม 219 จัดส่งฟรีนะคะ ใครที่สนใจแคปรูปนี้ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ